สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาทุกท่านไปพูดคุยสนทนาสาระดีๆ รอบตัวสำหรับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้วและ First Jobber และผู้ที่จะมาพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ปุ๋ยครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโต้งค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
เพื่อไม่ให้ลืมนะครับ ขอ Give me five ก่อนเลยนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่ารายการของเราเนี่ยจะพาทุกท่านไปสู่ภาวะตื่นรู้ในตัวเองนะครับ หรือว่า aha moment นั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ครับอาจารย์เป็น episode 3แล้ว เรามาจัดในช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วอาจารย์เสียงผมก็แผ่วๆลงไปเนาะ
โอ้ ใช่
สิ้นเดือนไม่สิ้นใจ มาม่าอยู่ไหนมาหาฉันทีมันต้องเป็นอย่างนั้นไหมครับอาจารย์สำหรับสิ้นเดือน
แหมอาจารย์จะบอกว่าแอบสังเกตคุณโต้งเนี่ยตอนต้นรายการแล้วล่ะว่าเสียงทำไมวันนี้มันแผ่วจังเลยอ่ะ
แผ่วใช่ไหมฮะไหลห่อด้วยนะฮะลองอกผายไหล่ผึ่งขึ้นมาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรดีๆบ้างครับ
ใช่ เสียงเหมือนคนไร้ชีวิตแล้วอ่ะเหมือนวันนี้เอาวิญญาณมานั่งกับอาจารย์
<laughs> และทำยังไงให้สิ้นเดือนมันไม่สิ้นใจดีครับอาจารย์ครับ
จริงๆนะคะต้องบอกว่าการที่เราทำให้เราไม่มีความทุกข์นะคะในการที่ใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยมันสำคัญมากๆเราต้องมีการวางแผนค่ะ
ครับผม
แต่คุณโต้งรู้ไหมจากงานวิจัยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ
ครับ
กับเด็กรุ่นใหม่ Gen Y แล้วก็ Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยกลายเป็นเด็กที่เก็บเงินได้เยอะ เขาวางแผนชีวิตเพราะอะไรคะเขาต้องการจะเกษียณเร็วๆค่ะ
เกษียณเร็วเกษียณรวยนั่นเองเนาะ
อืม ใช
กลายเป็นน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเหรอครับอาจารย์ที่วางแผนการเงินได้ดี
่ อืม ค่ะ
อาจารย์พอมีคำแนะนำบ้างไหมครับสำหรับพี่รุ่นที่ทำงานมาแล้วหรือว่าอย่างพี่โต้งเนี่ยแหละครับ
ค่ะก็อย่างรุ่นอาจารย์รุ่นคุณโต้งอาจจะวางแผนว่าฉันจะต้องเกษียณอายุ60หรือว่ายังทำไปได้เรื่อยก็ทำไป
ครับ
แต่ปรากฏว่า เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ใช่อย่างอาจารย์สอนเนี่ยถามเป็นไงคะนักศึกษาหนูวางแผนว่าหนูจะเกษียณอายุสักเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
เด็กๆก็35 40
เกษียณ35
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
พาลุงไปด้วยลูกพาลุงโต้งไปด้วย
เพราะฉะนั้นพอเขาวางแผนว่าเขาจะเกษียณเร็วขึ้นน่ะ เขาก็เลยต้องมีการเก็บออมเงินค่ะ
เก็บออมแหละแน่ๆเนาะสิ้นเดือนจะได้ไม่สิ้นใจนะครับ
อืม ใช่ วางแผนการใช้เงินคือเงินได้มาก้อนหนึ่งใช่ไหมคะเงินเดือนของเราเรารู้เลยแน่นอนแต่ว่าอย่างนี้นิดนึงนะบางองค์กรอาจจะจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์
ครับ ใช่ครับใช่
เป็นรายปัก
ผมเคยทำงานที่โรงงานเนาะเข้าใจ
อืม อืม
กลางเดือนกับสิ้นเดือน
ใช่นะนะ
ก็จะสิ้นใจตอนกลางเดือนแล้วก็มาสิ้นใจตอนสิ้นเดือน <laughs> เพราะว่าไม่ได้วางแผนแต่ตอนนี้ต้องวางแผนแล้วครับ
ต่อลม ใช่แล้วบางที่ก็แบบจ่ายเดือนละครั้งก็สิ้นเดือนทีเดียวแต่บางคนก็ไม่ใช่ exactly วันที่31นะหรือ 30ของสิ้นเดือนบางที่ก็จะเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือน
ครับ ครับผม
แต่บางองค์กรนึงแอบกระซิบจริงๆเราชอบเจ้านายแบบนี้เนาะมาเลยค่ะ25
ใช่แล้วครับ
ทุกวันที่25ของเดือน
ผมเห็นเพื่อนบางคนเนี่ย 25แบบอู้ฟู่แล้วไงครับ
ใช่ ใช่เขาก็แบบต่อลมหายใจได้เร็วขึ้น
ตรงนี้ครับผู้ฟังครับ
อืม
อยากจะชวนคุยชวนคิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง financial เนาะถ้าท่านผู้ฟังนะครับ
อือฮึ
มีน้องๆในองค์กรที่จะต้องดูแลนะครับลองบริหารจัดการเรื่อง financial หรือว่า
อืม
role payment เนาะใช่ไหมครับอาจารย์ให้มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือว่า
อืม อือฮึ
ยุคสมัยเนาะ
ใช่
แต่ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ จริงๆ เดี๋ยวไว้ EP ถัดๆไปเราค่อยพูดเนาะมีเรื่องของ
ได้เลย
compensation benefit นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับวงการ HR กับคนวัยทำงานอะที่แบบ
ใช่ครับ
เรียกร้องแล้วอยากได้มากๆ
ทีนี้มาต่อว่าทำยังไงสิ้นเดือนจะไม่สิ้นใจครับอาจารย์
แต่ว่า ใช่ตะกี้ที่เราแตะนิดนึงแล้วว่าเราจะต้องรู้จักการออมทรัพย์ อย่างนี้ค่ะ มันมีอาจจะเป็นผู้รู้หรือคนเฒ่าคนแก่ต้องคือสอนลูกหลานกันมาเนาะที่อาจารย์ก็จำติดหูติดใจเลยว่าเนี่ยเราได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะ เราจะต้องแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยประมาณ 5-6 ก้อน หรือบางคนก็แบบเป็นตุ่มเลยเป็นไหเป็นจานะเดี๋ยวนี้ก็มีเกมมีแอปพลิเคชันเยอะแยะเลยคุณโต้งช่วยเตือนเราในเรื่องของการออมเงิน
ครับ ครับ อือฮึ
แต่อาจารย์อยากให้เป็นหลักๆเนาะแล้วชวนทุกคนว่ามองนะโอเคหนึ่งใช้จ่ายเพื่อตัวเอง
ครับ ครับ
ก่อนอันดับแรกเพราะเราต้องกินต้องใช้ต้องเดินทางใช่ไหมคะอันดับถัดมาไปเลยคะถ้าเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อือฮึ
หรือบางคนมีภาระเรื่องลูกเรื่องครอบครัว
ครับ
เราก็ต้องจัดสรรตรงเนี้ยค่าการศึกษาของลูก หรือค่าหยูกยาของคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายที่อยู่ด้วย
อา
เพราะว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่าน
ครับ ครับผม
อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อความบันเทิงหย่อนใจของเรา อย่างบางคนก็เป็นแฟนเนาะเป็นอะไรต้องมี
อืม
membership นู่นนี่นั่นนะเป็น Netflix บ้าง
ครับผม อ๋อ
หรือไปออกกำลังกายฟิตเนสบ้าง เพื่อสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงเราจะได้ดีมีแรงมาทำงานต่อ
ตรงนี้นะครับผู้ฟังครับอยากให้ทุกท่านนะครับได้กลับมาพูดคุยกับตัวเองนะครับว่า เมื่อเราได้เงินเดือนมา1ก้อนแล้วเนี่ยนะครับเราบางคนก็โอ้มุ่งไปที่ออมอย่างเดียวเลย อาจจะไม่ถูกทั้งหมดเนาะอาจจะถู
อืม
กครึ่งหนึ่งเนาะและอีกครึ่งหนึ่งคืออะไรก็คืออย่าลืมนะครับหน้าที่ของเราในการดูแลลูกๆของเรานะครับหรือว่าน้องๆ
อืม อืม
first jobber ก็อย่าลืมรักษาความน่ารักของคนไทยไว้นั่นก็คือดูแลบุพการีของเราเนาะและที่สำคัญที่ Amazing นิดนึงที่อาจารย์เมนชั่นถึงก็คือว่าอย่าลืมดูแลตัวเราก็คือให้ความสุขกับตัวเราใครชอบ
อืม
Netflix ใครชอบออกกำลังกายนะครับก็จัดสรรงบส่วนนี้ไว้ด้วยเนาะมีส่วนอื่นอีกไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ มีอีกต้องต่อยอด ต้องบอกว่าการศึกษาคือการลงทุนอย่างหนึ่งค่ะ นอกจากให้ตัวเองในเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยอาหารการกินแล้ว
ครับ ครับ
เรื่องการเติมเต็มความรู้สมองของเราบางคนอาจจะชอบอยากเรียนรู้อะไรเนี่ยมีเงินตรงนี้บางคนอาจจะอยากไปเรียนถ่ายภาพบางคนอาจจะไปเรียนวาดรูปไปปั้นดินน้ำมัน
ครับ ครับผม อือฮึ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวงบตรงเนี้ยเพื่อความนอกจากที่เราบันเทิงใจเรายังได้ความรู้ความสามารถได้ skill ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะไปต่อยอดการทำงานของเราในอนาคตได้
พอเห็นทางออกแล้วครับว่าสิ้นเดือนไม่สิ้นใจจริงๆด้วยเนาะเพราะว่าเราได้จัดสรรเงินอย่างดีงามเลยนะครับสิ้นเดือนเนี่ยยิ่งชุ่มใจด้วยซ้ำไปเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ใช่ แต่อาจารย์อยากแถมอีกงบอีกก้อนหนึ่งค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์
จริงๆเราต้องบอกว่าสังคมเราอยู่ได้ด้วยการให้ค่ะ
อ่า
ถ้าเรามีกำลังพอเราไม่ต้องรอหรอกว่าเราจะต้องรวยหรือต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่รู้จะถูกชาติไหนอ่ะเพราะฉะนั้นแบ่งปันทุกเดือนเลยอะไรจะ
ครับ อาจารย์พูดเหมือนขยี้ใจผมเลยนะครับผมทุกคนในที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่ทุกคนคิดเหมือนกันเลยก็คืออยากถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยนะฮะ
มีความหวังเนาะ มัน เออ ใช่ ถูกใช่แล้วก็รอวันที่1กับวันที่16แล้วก็บอกรอฉันรวยก่อนแต่จริงๆแล้วนะคะต้องบอกว่าสังคมไทยเนี่ยมีเสน่ห์มีความน่ารักที่ต่างชาติก็ประทับใจ
ครับ
เรามีการเอื้ออาทรต่อกันมีน้ำใจต่อกันเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากเนี่ย ในถ้าเกิดใครนะคะสะดวกอยากจะไปทำบุญที่วัดหรือในศาสนสถานของตัวเองไปช่วยกันบำรุงเลย
อืม ครับ ครับ
หรือว่าสถานสงเคราะห์หรือว่าคนที่ยากไร้หรือเราช่วยเหลืออะไรได้เนี่ยตรงเนี้ยเป็นงบที่เราทำให้การให้ไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
แล้วทำให้สังคมของเราน่าอยู่เราช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกัน
โอ้โหแค่ฟังก็กระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่จัดสรรงบแล้วมันเกลี้ยงเลยจริงๆนะครับก็สามารถออกไปเป็นจิตอาสาได้ครับอาจารย์แค่ฟังเนาะเราก็จะได้น้ำเลี้ยงที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้สิ้นเดือนไม่สิ้นใจแต่ว่าสิ้นเดือนเนี่ย่
อืม ใช
กระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะใช่ครับเราออกไปเป็นจิตอาสาดูนะครับมีหลายคนพูดถึง
ใจฟู อืม อืม
ในเรื่องนี้ครับว่าการออกไปเป็นจิตอาสาก็จะทำให้เราเนี่ยใจฟูได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยทรัพย์นะแรงกายของเราที่มียิ่งน้องๆวัยทำงานเนี่ย
โอเค
first jobber เรามีแรงมีเรี่ยวแรงมีความคิดสติปัญญาบางทีนะ creative thinking ของพวกน้องๆเยอะมาก
ครับ
innovation ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราไปช่วยเขาไปออกแรงหรือไปออกไอเดียแล้วก็ไปช่วยกันคนละไม้คนละมืออาจารย์มองว่าอย่างเงี้ยสังคมเราน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยค่ะ
น่าอยู่น่าอยู่ครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นจิตอาสาทั้ง
ใช่
on-site แล้วก็ออนไลน์เราสามารถเข้าไป
อืม
ร่วมได้
ใช่
สำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับสิ้นเดือนไม่สิ้นใจสิ้นเดือนแต่ชุ่มชวยหัวใจมากกว่าอาจารย์ปุ๋ยมีประเด็นอื่นจะเสริมไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวันสิ้นเดือนแล้วก็บริหารการเงินของตัวเองให้ดีๆนะคะแล้วก็รู้จักการเก็บออมให้ดีด้วยแล้วก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของเราด้วยค่ะ
ใช่ครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับรายการ GiveMe5 Podcast นะครับจะพาทุกท่านไปสนทนาสาระดีๆรอบตัวสำหรับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้วหรือว่าจะเป็น first jobber นะครับเพื่อพาทุกท่านเข้าไปสู่ภาวะตื่นรู้ในตัวเองหรือ aha moment นั่นเองสำหรับวันนี้ผมโต้งสิทธิการอุ่นจิตและอาจารย์ปุ๋ยนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับอาจารย์ครับ GiveMe5 ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ
บ